สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เนี่ยเราก็อยู่ในเกมที่มีชื่อว่า Roblox กันอีกเช่นเคยนะทุกคนและวันนี้เนี่ยเราก็กลับมาอัดคลิปกันแล้วนะทุกคนเนื่องจากหายไปนานมากๆเกือบเดือนเลยนะ ไม่เกือบสิเกือบ2 เดือนเลยแหละเพื่อหายไปนานมากเลยนะคะ เนื่องจากแท็บเล็ตพังนะมันก็เลยไม่สามารถอัดคลิปได้นะเราก็เลย ซื้อเครื่องใหม่แล้วก็มาอัดคลิปนะคะ อันนี้คือคลิปในรอบ2 เดือน 2 เดือนหรือ1 เดือนนั่นแหละจำไม่ค่อยได้แล้วนานเกิน โอเค วันนี้นะคะเรามากับคู่หูดูโอนะคะ เรามากับน้องไอนั่นเองนะคะ วันนี้เราจะพาน้องไอเนี่ยไปเที่ยวทะเลนะคะ แต่ว่าตอนนี้ ดูเหมือนว่าสภาพอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่พอดีฝนตกนะคะ <laughs> มา อากาศดีจังเลย ตัวหาแล้วเนี่ยโอ้ย เฮ้ย ว้าย นี่มันเกิดอะไรขึ้นกันล่ะเนี่ย เฮ้ยไปไหนนั่นอะ เรียบร้อยครับผม ตอนนี้นะคะเราได้มาอยู่ที่ไหนลงที่ไหนไม่รู้เหมือนเป็นโรงงานอะไรสักอย่างนะคะนี่เห็นไหมขนาดน้องไอก็มาติดอยู่ที่นี่เหมือนกันนะคะนี่โอ้ยอะไรเนี่ยพวกเรายังเป็นเด็กอยู่เลยจะมาติดอยู่นี่ซะแล้วไอ้อันนี้ใครอ่ะ สวัสดีฉันคือแอนดรูฉันจะช่วยคุณออกจากสถานที่ที่อันตรายนี้ คุณเห็นตัวชี้ลูกศรสีเขียวขนาดใหญ่หรือเปล่าเราจะไปที่นั่น พยายามวางเสาเพื่อออกจากแผงลอย อะไรคือแผงลอยวะ แผงลอยคืออะไรไอ้นี้เหรอ มา น่าจะอันนี้นะ โอ้โหโอ้ my god อันนี้ขนาดเด็กนะเนี่ยผลักโอ้โห มาไอมาเร็ว มาโอ้โหมันจะมีใครโอ้ยนี่มันตัว เดี๋ยวนั่นมัน การ์ตูนตอนเด็กเราไม่ใช่เหรอนั่นน่ะนั่นมันไมตะโพนี่ไมตะโพนี่ด้วยพลังแห่งมิตรภาพโอ้ว่าจะอัดคลิปหลอนมาตลกซะแล้วเฮ้ยจะรอดกันไหมล่ะเนี่ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยเฮ้ย โอ้โห น่ากลัวจังเลยอึ๊บอึ๊บ อึ๊บ เฮ้ย เฮ้ยมันมาแล้วว้ายว้าย อุ้ยอู้น่ากลัวจิ๊บเป่งเลยอะไปเลยไอตัวนี้มันชื่ออะไรนะทุกคนใครรู้ชื่อก็คอมเมนต์บอกกันด้วยนะคะอุ้ยมาเราไปกันต่อเร็วคือตกลงมาเนี่ยมีตายนะเนี่ยไอมา โอ้ my god หุ่งเล็บแหลมนี่มันโพนี่ภาคไหนกันเนี่ย โอเคตอนนี้นะคะเราได้ผ่านด่านที่1แล้วนะคะเนื่องจากมันมีประมาณกี่ด่านเนี่ยกี่ด่านไม่รู้ค่อยไปดู ดูยังไงดูเหมือนว่ามันจะมีประมาณ1 2 3 4 5 6 7 8ประมาณ8ด่านเลยนะคะทุกคนวู้ จะผ่านไหมเราเนี่ย เอากดขึ้นยังไงอะ เอากดขึ้นยังไงเอาขึ้นยังไงอะ โอเค <laughs> มา อุ้ย อืดโอเค เอา <laughs> มาอุ้ยมันไม่เห็นเราจริงๆใช่ไหมเนี่ย โอเคมา อึ๊บ อึ๊บเขาให้เราหยิบอันนี้ แล้วก็มา โอเคโหล่าสุดกลายเป็นหนูท่อ โอ้โห หนูท่อของแท้ทุกคนนี่มันโรงงานอะไรกันวะเนี่ยโอ้ my god นี่เว้ยเราเจอเอนดูอีกแล้ว อุ้ย อึบอึบอึบ เฮ้ยจะตกไหมล่ะเนี่ยเราต้องมาเปิดสวิตช์อันนี้ใช่ไหมคะทุกคน เฮ้ยจะรอดไหมล่ะเนี่ย มาอึ๊บ ไปไงต่อต้องกดนี้เหรอ อ๋ออย่างนี้นี่เองโอเคแล้วฉันจะผ่านตรงนี้ไปยังไงกันล่ะเนี่ย อึ๊บ ผ่านเฉยมาอึ๊บ โอเค อึ๊บ มาไอรอดไหมล่ะเนี่ยไอมาเร็วไอ มา วะ โอเคไม่เป็นไรค่ะ ไอรอดเห็นไหมไอเกิดใหม่แล้วมันคือโลกอัศจรรย์นะคะทุกคนมา เดี๋ยวเจ๊พาลุยเองโอ้ตายอีกแล้ว มารออยู่นะจ๊ะรออยู่ อยู่ไหนเนาะ อ้าวไอเอาแน่ <laughs> มาค่อยๆมาจ้ะลูกมา ค่อยๆมาเร็ว กดสวิตช์ ขึ้นสีแดงก่อน ขึ้นแดงก่อนลูกขึ้นแดงก่อน <laughs> เอาขึ้นเหลืองก็ได้เหรอมา ผ่านสักทีอย่าตกไปนะ <laughs> นี่มันโรงงานหาอะไรกันเนี่ยทำไมโพนี่ตอนเด็กที่เราชื่นชอบมันเปลี่ยนไปอย่างนี้นะคะทุกคน โอเค จะรอดไหมล่ะเนี่ย อึ๊บ เออทุกคนเราไม่ได้อัดคลิปนานมากเลยไม่แน่ใจนะว่าเสียงจะเปลี่ยนหรือเปล่าลองมาเทียบกับคลิปเก่าๆดูเออเปลี่ยนหรือเปล่านะก็อาจจะเปลี่ยนอยู่หรือเปล่าเออ <laughs> โอเคโอ้โหน่ากลัวจังเลยอะโรงงานเนี้ย หุย น่ากลัวจริงๆเลย ว้า วิอึ๊บวิข้างล่างคืออะไรนะ อะไรอะ
Don't forget to switch off the fan.
อย่าลืมปิดพัดลมมิฉะนั้นเราจะกลายเป็นเนื้อย่อย โอ้ my god เหมือนข้างล่างนะคะมันจะเป็นพัดลมขนาดใหญ่ที่มันจะดูดพวกเราใช่ไหมวะเออช่างมันเถอะโอเคเราต้องปิด แล้วก็ ไปละ เออ ยากจังวะโอ้ยโรงงานหาเลยวะเนี่ย มาเอาใหม่ ไอออ เอาใหม่ค่ะทุกคนวู้ วู้ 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 สิยังไม่ผ่านเลยเอ้ย จะผ่านไหมล่ะเนาะว้ายว้ายผ่านแล้ว เกือบไม่รอดแล้วไหมล่ะ โอเค กดสวิตช์นะคะ อึ๊บโอเคมาอึ๊บ อึ๊บ กดสวิตช์ โอ้ คู่หูดูโอจริงๆเลยพวกเรามาไม่น่าไปเที่ยวเลยวะ เนี่ยมันเดี๋ยวอีกไม่นานจะไปได้ไปเที่ยวนรกแทนนะทีเนี้ย มา กดสวิตช์ ฮึบ ฮึบโอเคมา อุ้ยหลอนจริงๆเลยวันนี้โอเคปรับกราฟิกเต็มเหมือนเดิมดีไหมเนี่ยเออช่างมันแล้วกันเล่น อะไรอ่ะ อุ้ย เฮ้ยแอนดูเกิดอะไรขึ้นหรอ
えええええええ。
ว้าย
The pony guard is chasing us!
ดูสินั่นมันโพนี่ที่มันติดเชื้อนั่นน่ะ
In the corners.
อยากลองโดน jump scare ว้ายอุ๊ยน่ากลัวว่ะว้ายไม่น่าลงมาเลยวะ เรียบร้อยครับผมโดนกิน <laughs> โอเคมาเราต้องขึ้นตรงนี้ใช่ไหมเออแล้วก็มาอุ้ยเสียวจังเลยเสียวตกลงไปน่าจะตายก่อนโดนมันกินนะเนี่ย มา ฮึบเอาเหรียญก่อนอึ๊บ โอเคโอ้ อึ๊บโอเคเราได้แล้วนะคะทุกคนโอเคแล้วเราก็ต้องขึ้นตรงนี้อึ๊บ มาอึ๊บเออมา อุ้ยไอตกมาอุ้ยเสียวจริงๆเลย ไปยังไงกันล่ะเนี่ยตรงนี้เหรอ โอเคเฮ้ยเราไม่รู้นะคะเนี่ยว่าเหรียญมันเอาไว้ทำอะไรนะแต่เก็บไปก่อนนะ โอเคเหรียญ โอเค เฮ้ยมีกับดักให้ซะด้วย ช่วยฉันด้วย อุ้ยเกือบไม่รอด <laughs> แกไม่ได้แอมฉันหรอกอีโพนี่เก มา เว้ยไอตก ไอตก ไอรอดใช่ไหมเออน่าจะรอดแหละแบบนั้นนะ โอเคดีนะไม่ต้องเก็บใหม่มา เฮ้ยเสียวตกจริงๆเลยโพนี่ก็น่ากลัวน่ากลัวการ์ตูนวัยเด็กฉันหายไปไหนวะเนี่ยมีตัวอะไรมาแทนไม่รู้ เฮ้ย ฮึบเอ้ยเกือบตก ไอโอเค เกือบไปแล้วไหมล่ะ จะรอดไหมเนี่ยพวกเรา อึ๊บ กับดักอันใหญ่จังเลยวะ เอ้ยได้แล้ว ทำไงต่อ ต้องยิงมันเหรอ ว้าว ว้าว มาดิ เออมาดิ20 กล่องนี่หว่าว้าย ตัวแตกเลยแล้วครับเนี่ย โอเคด่านต่อไปอุ้ยด่านต่อไปน่ากลัวมากเลยอะไรอะฟัตเตอร์ชัยโอ้ my god มา ตายแล้วของหนู เอ้ย นี่ไงฟัตเตอร์ชัย เอ๊ะนั่นมันเสียงอะไรเว้ยนั่นมันอะไรกันว้ายว้าย นั่นมันตัวอะไรกันล่ะเนี่ยไอช่วยเจด้วยเจไม่กล้าไป มาพวกเราต้องช่วยรวมด้วยช่วยกัน มา มาเฮ้ยไอมาพวกเราเพื่อนแท้ไม่ทิ้งกันแต่เจ๊จะทิ้งไอ อุ้ยนี่ไง ว้าย Skibidi ดับดับเยอะเยอะว้ายตื่นเบิดเลยว้ายโอ้โหนี่มันซากอะไรกันวะเนี่ย น่ากลัวชิบเป่งเลยอะ อุ้ยตรงนี้เอ้าไอ หายโอ้ยอยู่นี่ <laughs> มา ขนาด มา มา มาสิ มา มีอีกไหม <laughs> โอเคมา ตอบโอ้โห โหดจัดประหลัดบอกยิงงานไปก่อนได้ไหม เฮ้ยนี่มันสองอันรวมกันเลยนะไอ มาพวกเรารวมด้วยช่วยกันแล้วไอ ตัวหาอะไรกันวะเนี่ย วาย วาย ตัวอะไรวะ ไฟสุดท้ายโอ้โอ้โอ้ โอ้ยโอ้โห รอดไหมโอ้ยโอ้ยเกือบไม่รอดแล้วพวกเรา โอ้ย ไปกันอันดูหนี โอ้ ว้ายเอ้ยพวกมันตกลงไปข้างล่างแล้วโว้ย เฮ้ยเฮ้ยพวกเรามาที่ไหนกันเลยเนี่ย ดูเหมือนว่าด่านต่อไปเนี่ยจะเป็นพิงกี้พายพ่อครัวสินะเฮ้ย ด่านนี้โหดแน่เลย ฉันเคยเห็นใน TikTok อะนะ โอเคเฮ้ยเสี่ยวจริงๆเลย นั่นไง แม่ครัวพิงกี้พายแก <laughs> มา เฮ้ยไม่กล้าว่ะ ไอไปก่อนเลยไอ มา อื้อหืออาหารเช้าวันนี้ น่าอร่อยจริงๆเลยเอออะ คือนี่มันอะส่วนผสมชั้นดีเลย พิงกี้พายชอบชอบ ว้ายอย่ามาทำอะไรกับฉันเลย มาสิว้ายว้าย มา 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 มาดิ มา มาอิมแกสินะ ที่มากินลูกอ้ายอ้ายอ้ายเตือนบอสวายเดี๋ยวฉันจะรัวภาษาอีสานใส่แกแล้วนะ วาย มาสิวายวายคอย โอ้ยคอยสุดตาย โอ้ยอยู่ไหนเนี่ย ไปไหนแล้ววะ ว้าย วายอยู่นี่ก็ไม่บอกหนีนี่แกล่องหนเหรอเนี่ย มาสิ มาสิโอ้ยโอ้โห โกงจังวะอีนี่ มาเออ โอ้โห เลือดตั้ง3,000ใครมันจะไปสู้ไหววะ เลือดข่อยเหลือ27โอ้ย โอ้ย มันรอดแน่นะแก มา สู้เว้ย เดี๋ยวอย่าอย่าหยุด stop หยุด หยุดไอ้ยฉันเหลือเลือด4แล้วเนี่ยอี Skibidi Toilet มานี่เลย อีกระเทยว้ายฉันรู้นะว่าความจริงแล้วแกเป็นกระเทยแต่แกปล่อยฉันเออ มาอีแก อีแก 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 นี่มาสิ มาสิ เดี๋ยวฉันจะยิงกิกกี้แกให้เลยไอ้ลุมลืมไปแกไม่มีกิกกี้ แกมีแต่ Skibidi ใช่ไหมล่ะ มาฉันรู้ความลับแก เราเลย มาสิมาสิ ยิงให้แตกเลย Skibidi Toilet มาเออมาดีมาดีจะเอาใช่ไหมล่ะว้าย มานี่มาเลยมา เออ น่ากลัวจังวะอีนี่ว้ายกระเทย Skibidi อย่ามาทำฉันนะโว้ยแกตดเหรอเหม็นเหม็นจิ๊บเป่งเลย มานี่จุกอีเวทโอ้ยโอ้ยเลือดคอยเลือดคอยโอ้ย เลือดคอยสุรสโอ้ยนอ อีแก อีแก มาสิอีแก ว้ายอีแกเอ้ยมาอีแก อีแกสุดแก
ええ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 。
รอบสี่แล้วไม่ชนะไม่รู้จะทำอะไรยังไงแล้วนะมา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  ว้ายมาอีแกตดเหม็นชิบเป่งเลย มาสิมาสิ เออ เออ อุ้ยน่ากลัวจังน่ากลัวจุงเบย ว้ายโกงว่ะโกงอ่ะ ว้ายมาสิมาสิฉันเปิดร่างทองแล้วฉันไม่ยอมให้แกเกตูดฉันหรอกนะ มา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 ดิมาดิ มาจะสู้ไหมฉันชนะแน่นอนค่ะครั้งนี้เพราะฉันเก่ง เออมามาเก่งเฮ้ยทำไมครั้งนี้มันเก่งจังวะเฮ้ยเพราะฉันเปิดร่างทองไงอีง้อ เออมาดิมาดิมาแหม เป็นไงหลบได้เลือดเหลือ96เอา เอาทำไมตายอ่ะ คิดว่าตัวใหญ่แล้วมันเจ๋งนักเหรอมาดิมาดิมา มา เออ เออมาดิมาดิ มาดิมาดิ เออมาดิเป็นไงเจ็บหัวไหมล่ะเจ๊ เอา ว้ายอีนี่กอง ว้ายทำไมฉันเด้งอะเมื่อกี้โอ้โอ้เจ็บเจ็บโอ้ย โอ้ยค่อยเจ็บ ไม่ผ่านอะ ว้า โอเคในที่สุดเราก็ผ่านนะคะจากการที่เล่นมาประมาณ100 ล้านปีนะคะเพิ่งผ่านนะคะตอนนี้ อึ๊บโอเค อะไรวะเนี่ย เออ ไอ skill โกงอ่ะ เออ อึ๊บ อยู่ไหนอ่ะ วันนี้ว่าจะมาเล่นให้ผ่านไม่ผ่านแล้วแหละโอ้ โอเค โอ้โหมา อะไรวะเนี่ยอึ๊บ ให้ทำอะไรอ่ะ อึ๊บ อึ๊บใครวางกับดักอะไรวะเนี่ย โอเคเราได้บัตรอันนี้ละ อึ๊บ <laughs> เอาตรงนั้นเหรอ ว้ายโอ้โหนานมาก งูวินั่นมันอะไรนั่นน่ะ ฟัตเตอร์เกย์ไอฟัตเตอร์ชายโอ้ไอที่มัน อ๋อที่มันเป็นด่านไอฟาร์มมันนั้นไงก่อนจะมาด่านครัว ใครมันสร้างวะแล้วใครการ์ตูนไวเด้ มาโอเคฉันจะไม่ยอมเด็ดขาดนะคะอาโออิจะไม่ยอมอุ้ยถ้ามันแตกนี่สวยนะแก มา อยู่อย่างหลอนเลยว่ะ รอ อึบได้แล้วมาเฮ้ยอะไรวะเนี่ย น่ากลัว อึบ เฮ้ย ยิงไม่ได้อ่ะโอ้ อึบ อึบ ฮันยะเอ้ยเกือบ <laughs> เกือบเลย มา คือต้องรอใช่ไหม อ๋อโอเคเลยหุย เอ้ย ว้าย <laughs> เมื่อกี้ไอเกือบตก ว้ายหุยถ้าไม่ผ่านนี่หัวร้อนนะ
These pony monsters are being created in the laboratory.
ฟังไม่ออกไม่ต้องพูด ไปไงอ่ะกดเหรอ เอาทำไมไม่ขึ้นปุ่มโอเค ว้าย โอ้โหแต่ที่เล่นมานี่ด่านครัวยากสุดนะ แม่ครัวพิงกี้พายหัวชมพู ตกอีกแล้วโอ้เอาฉันได้อะไรอ่ะ ไม่ช่างมัน อึ๊บ เสียงอะไรวะ กดกระโดดไม่ติดอ่ะ <laughs> เอามันยิง <laughs> เอามันยิงกันได้ด้วยเหรอ <laughs> หยุด โอ้ย อ๋อมันต้องมาอันนี้ดีกว่า กดไงวะ ได้แล้ว อืม เออ อึ๊บ ผ่านยังวะ เออ <laughs> โอเคมา โอเค วันนี้เล่นไม่ผ่านแน่แกแม่งหลายด่านเกิน ใครอยากมาเล่นต่อก็มาเล่นต่อได้นะ เออ ฉันว่าฉันน่าจะเล่นแค่ด่านถัดไปแล้วก็จบคลิปเลย ไปไงอะ เอาไปนู่น <laughs> ว้าย อะไรอะ อะไรวะ ตัวอะไรอะ คืออะไรอะ โอเค อันนี้น่าจะเป็นด่านสุดท้าย โอเคเฮ้ย เอ้ย ว้าย โดนได้ไหม เออ ไม่น่าโดนเลยวะ โอ๊ย เรารู้แล้วว่าโดนแล้วมันจะตายนะคะเฮ้ย อะไรอ่ะ คือน้ำอะไรอ่ะ ไปไหนอ่ะ ไปนี่เหรอ ไม่ให้พักไม่ให้ผ่อนกันเลย ต้องกระโดด โอ้ย แล้วไปยังไงอ่ะ เอา มาตรงนี้เหรอ โอเคค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ เหตุเนื่องจากหัวร้อนเกินนะคะ แล้วก็เมื่อยมือด้วย โอ้ยโอเค เดี๋ยวขออนุญาตไปตัดคลิปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ ใครอยากเล่นจนจบก็มาเล่นเอาเองนะคะ สนุกมากค่ะ แต่หัวร้อนนิดหน่อย ไม่นิดหน่อยแต่หัวร้อนเลย โอเค บ๊ายบายค่ะ อย่าลืมกด subscribe ด้วยเด้อ